ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเต้าหู้ของเราก็น่าจะได้ที่แล้วนะดูสินี่ เหลืองกรอบเลยนะคะสวัสดีค่ะได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะวันนี้ไลลาคนเดิมเพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วนะคะจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูเต้าหู้ทอดราดซอสซีอิ๊วหมูสับในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวเต้าหู้ก้อนนะคะวันนี้เลือกใช้เป็นเต้าหู้แข็งนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ กระเทียมสับค่ะหมูสับพริกแดงจินดาหั่นเฉลียงนะคะต้นหอมซอยค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำนะคะแล้วก็บีบน้ำออกนะคะตัดโคนแล้วก็หั่นเป็น แว่นๆนะคะเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของตัวซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายซอสหอยแล้วก็น้ำมันงาค่ะเห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปลงมือทำในเมนูนี้นะคะไลลาก็ฝากเพื่อนๆนะคะให้กำลังใจไลลาด้วยนะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลลานะคะไลลาจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆชมต่อไปค่ะเอาละค่ะเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะตามไลลามาดูเลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยค่ะกับการทำเมนูเต้าหู้ทอดนะคะราดซอสซีอิ๊วหมูสับในแบบฉบับของ lailachillchill ในวันนี้นะคะตอนนี้ก็ทำการตั้งกระทะค่ะตอนนี้น้ำมันก็น่าจะได้ที่แล้วล่ะไลลาว่าเพราะว่าไลลาตั้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลองเทสสักหนึ่งก้อนนะคะ นะคะ โอเคเริ่มได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเร่งไฟอีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็จัดลำเลียงลงไปเลยค่ะ เราก็จะเรียงให้ทั่วกระทะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นำในส่วนของตัวเต้าหู้ลงทอดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทอดนะคะให้เหลืองนะคะทีละฝั่งนะคะใช้ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ ตอนนี้นะคะเต้าหู้ของเราก็น่าจะได้ที่แล้วนะดูสินี่ เหลืองกรอบเลยนะคะเดี๋ยวไลลาจะทำการปิดแก๊สก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนำในส่วนของตัวเต้าหู้ค่ะขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เต้าหู้ของเราอมน้ำมันนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้ทำการทอดเต้าหู้แล้วตอนนี้เราพักเต้าหู้ให้สะเด็ดน้ำมันอยู่เราจะมาทำซอสนะคะราดเต้าหู้ทอดของเรานะคะซึ่งเราจะใช้กระทะใบเดิมมีน้ำมันติดอยู่เล็กน้อยนะคะแต่วันนี้ไลลาจะเพิ่มโดยการใส่ในส่วนของตัวน้ำมันงาลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำมันงาจะมีความหอมนะคะ เกลี่ยน้ำมันนะคะให้ร้อนระอุนะคะ และตามด้วยกระเทียมสับลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้หอมเลยนะคะ เมื่อกระเทียมที่เราผัดเริ่มหอมแล้วเริ่มเกรียมแล้วเราใส่ในส่วนของตัวหมูสับลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำหล่อลงไปเล็กน้อย แล้วก็ผัดนะคะ ให้หมูสับสุกนะคะ ผัดให้หมูเกือบสุกเลยนะคะ ผัดไปผัดมาค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบเครื่องปรุงต่างๆ ไลลาก็ได้ทำการแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆไว้อยู่ที่ใต้คลิปแล้วค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ไลลาทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนค่ะ โอเค หลังจากที่เราผัดหมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสค่ะ โดยการใส่ในส่วนของตัวซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปเลย น้ำตาลทรายค่ะ ซอสหอยค่ะ แล้วก็ทำการผัดนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยตัวเห็ดหอมค่ะ เปิดไฟเร่งไฟนิดนึงนะคะ ผัดจนเห็ดหอมสุกเลยนะคะ เราจะเติมในตัวน้ำสต๊อกลงไปหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะผัดเคี่ยวนะคะ โอเคนะคะ เมื่อเราผัดไปผัดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของน้ำซอสราดตรงเนี้ยไปราดในส่วนของเต้าหู้ที่เราได้พักไว้ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนะคะ เต้าหู้ทอดราดซอสซีอิ๊วหมูสับในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมนูนี้ชิลสมชื่อไหมคะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ แต่รับรองค่ะ ว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ สามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่าจะทานเล่นได้หมดเลยละค่ะ เดี๋ยวเรามาเติมแต่งนะคะท็อปปิ้งกันด้วยนะคะ ในส่วนของตัวต้นหอมค่ะ นี่น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ และตามด้วยนะคะพริกแดงจินดาค่ะ นี่ค่ะ เติมแต่งกันนิดนึงนะคะ เพื่ออรรถรสในการรับประทานสำหรับเมนูนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เมนูของไลลาในวันนี้ที่มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะครบรสหวานหอมมันน้อยแค่ไหนนะคะ มาค่ะ ตักเลยนะคะ นี่ค่ะ เต้าหู้กรอบๆนะคะ ราดด้วยซอสซีอิ๊วหมูสับใส่เห็ดหอมนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะไลลาทานคนเดียวไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวต้องนำไปทานกับครอบครัวนะคะ ยังไงวันนี้ไลลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ